เป็นเบสคำสิงห์ไม่ง่าย มีชื่อนี้ผิดตลอดเลยหรือเปล่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถูกจับตามอง ทั้งๆที่เบสเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก เบสเธอก็อยู่ของเธออยู่ดีๆ แต่กลับมีดราม่าคอยกระโดดใส่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี โดยที่ก่อนหน้านี้เอมสรรเพชญ์และเบสมีกระแสคู่จิ้นมาแรง จนทางฝ่ายชายก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าเบสตรงสเปคทุกอย่าง
ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะ
เบสนี่สเปคไหมสเปคไหม
สเปคไหมอย่างนั้นอ่ะ
สเปคไหม
ที่เป็นผู้หญิงออกไปทางแนวคนที่รู้จักตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง เท่แล้วก็ยังเก่งอีกต่างหาก
จะเป็นแนวคนที่แบบรู้ตัวเองอะครับ เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
อาจจะแนวเท่หน่อยครับ
แนวเท่หน่อย
แนวเท่แนวเก่งอะ
บวกกับสถานะหัวใจในตอนนั้น หนุ่มเอมก็มีคนคุยอยู่บ้าง
มีแฟนหรือยังครับ มีมีคุยคุยอยู่ครับ อ๋อมีคุยคุยอยู่ เออ
ขณะที่ทางด้านเบสก็รู้จักกับเอมมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อพ่อสนิทกัน แถมปัจจุบันทั้งสองก็อายุเท่ากันอีกต่างหาก เลยทำให้แฟนคลับต่างพากันฟินว่าคู่นี้มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นหรือเปล่า แต่เรื่องเก่ายังไม่วาย เรื่องใหม่ก็เข้ามา เพราะหลังจากที่ฝ่ายชายยอมรับแบบแมนๆ แต่ก็ดันมีชาวเน็ตบอกให้เอมหนีไป งานนี้ก็ทำให้สาวเบสไม่รอช้า ตัดพ้องงหนักมาก มีดราม่าอะไรมาก็มาลงที่ตัวเอง บอกต้องเป็นเบสต่างหากที่เป็นฝ่ายหนีจากชาวเน็ต ยอมรับตรงๆว่าเครียดมาก เวลาเจอดราม่าอะไรก็จะมาลงที่ตัวเอง แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ทุกคนนึกถึง
อย่าหลงตัวเองขนาดนั้นเลย ชาวเน็ตก็จ้องเราเยอะอยู่ โดนหนีไปหนีไปเต็มเลย หนูเนี่ยต้องหนีชาวเน็ตต้องหนีจากโลกนี้ก่อนหนูเนี่ยเครียดนะเอาจริงๆดราม่ามาก็ไม่พ่อบ้าง ก็เนี่ยแหละใครก็ไม่รู้พูดถึงหนูบ้าง แล้วก็ลงที่หนู หนูผิด เอ้า ก็เป็นเกียรติค่ะ
จนทางหนุ่มเอมได้ออกมาชี้แจงประเด็นที่ออกมาให้สัมภาษณ์บอกเบสคำสิงห์ตรงสเปคทุกอย่าง แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าจะจีบ รู้สึกเกินไปกับคอมเมนต์ที่บอกให้หนี เห็นใจอีกฝ่ายที่ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่โดนดราม่าหนัก ยืดอกป้องฝ่ายหญิงแบบแมนๆตัวเองเป็นคนพูดทำไมไม่โดนบ้าง คำว่าตรงสเปคอาจจะหมายถึงคนที่เก่งและเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าการที่ตรงสเปคมันไม่ได้หมายความว่าต้องไปจีบอีกฝ่าย มันแค่หมายถึงการที่เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชื่นชมในตัวตนของอีกฝ่ายก็เท่านั้นซึ่งสาวเบสก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่การที่มีคนมาบอกว่าให้หนีไป มองว่ามันมากเกิน แต่นั่นก็เป็นความคิดส่วนบุคคล รู้สึกเห็นใจอีกฝ่าย ทำไมกลายเป็นผู้หญิงที่ต้องโดนดราม่า แต่ตัวเองไม่โดนบ้าง เบสเธอมีประสบการณ์มากกว่าเขาซะอีก เธอน่าจะรับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าการที่มีคนมาบอกให้หนีไปคนอะไรผมก็ว่ามันเกินไปอะครับแต่ว่าก็ตอบตรงสเปคก็คือตรงสเปคอะครับเขาก็เก่งสเปคผมคือคนที่เก่งคนที่เป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าการตรงสเปคมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเข้าไปจีบเขาเราแค่มันแค่หมายความว่าเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา
งานนี้เป็นเบสคำสิงห์ไม่ง่ายเลยจริงๆ เวลาที่มีดราม่าอะไร เธอก็จะตกเป็นเป้าตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักแม้ว่าที่ผ่านมาสาวเบสจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมาโดยตลอด ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าใครที่ได้เบสเป็นแฟน เธอจะดูแลเหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมทั้งที่จะเปย์หนักมากหากมีแฟนดี
นะ
เออ ก็เปย์ก็แฟนเราอ่ะ มันก็ไม่ได้ให้ถึงขั้นหมดตัว แต่มันก็แบบไปกินข้าวอย่างเงี้ย เราก็เลี้ยงได้อ่ะ
หรือแม้แต่กับครอบครัวเบสเธอก็ยกให้ครอบครัวเป็นที่หนึ่งเพราะว่าพ่อแม่กับน้องต้องมาก่อนเป็นเดอะแบกให้กับครอบครัว
อย่างที่บอกว่าอย่างพ่อกับแม่อยากได้อะไรก็คือซื้อให้หมดค่ะ เหมือนกันเพื่อนหรือว่าคนรักก็ซื้อให้ค่ะ
ไม่ว่าจะมรสุมอะไรที่เห็นเบสไม่เคยย่อท้อเพราะรู้ว่าครอบครัวยังต้องใช้จ่ายอะไรบ้างเธอทิ้งคนข้างหลังไม่ได้
เป็นเพราะว่าหนูรู้ว่าที่บ้านต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง เราทิ้งเขาไม่ได้อะก็เลยแบบว่ามีแรงบันดาลใจว่าต้องทำงาน เพราะถ้าไม่ทำอะจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยกตำแหน่งให้เป็นลูกที่กตัญญูที่สุดไม่ว่าจะกี่ดราม่าก็ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวไปไหนถ้าหากพูดถึงเรื่องราวชีวิตของสาวเบสที่เวลาจะขยับหรือทำอะไรก็โดนดราม่าตลอดเป็นเบสคำสิงห์ไม่ง่ายเลยยิ่งได้เห็นแต่ละบทสัมภาษณ์ของเบสฟังแล้วก็ยิ่งสงสารเธอจริงๆอยากให้เบสมีความสุขเร็วๆเมื่อไหร่ฟ้าหลังฝนของเบสจะสดใสกับเขาสักทีแต่ไม่ว่าจะเจอกับดราม่าอะไรเบสเธอก็แสดงให้เห็นว่าเธอเข้มแข็งมากขึ้นมีสายเลือดนักสู้อยู่เต็มเปี่ยมแม้จะเหนื่อยสาหัสสากรรจ์เวลาร้องไห้ก็ต้องร้องไห้คนเดียวแต่เธอก็ยังยิ้มสู้กับทุกอุปสรรคที่เข้ามาเป็นสุดยอดผู้หญิงแกร่งแห่งยุคทั้งสวยทั้งเก่งแถมยิ่งโสดก็ยิ่งเนื้อหอมงานปังคิวแน่นเป็นสาวสวยที่เก่งและก็แกร่งมากเรียกได้ว่าเส้นทางชีวิตตอนนี้ของสาวเบสก็ค่อยๆดีขึ้นจากจุดที่เหมือนจะลุกไม่ได้แต่เธอนั้นก็ยังสู้ต่อปลดหนี้ให้พ่อยี่สิบล้านสำเร็จบอกเลยว่าเบสเธอเป็นผู้หญิงที่ครบองค์ประกอบทั้งขยันทำงานหาเงินเองแถมยังรักครอบครัวจึงไม่แปลกใจเลยที่สาวเบสจะตรงสเปคให้กับหนุ่มๆ